ชิมก่อน
นี่ชื่ออะไร
ไก่ผัดกระเทียมพริกไทย
ครับอันนี้ก็ลูกๆเขาทำนะฮะไก่ผัด ชื่อไก่ผัดอะไรลูก
ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยดำ
ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยดำ เดี๋ยวขอลองชิมดูหน่อยครับ ขอลองชิมดูชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ครับ ก็ฝีมือเท่าๆกันกับผมทำ ก็ กินไปก่อนนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ครับก็ทั้งหมดทั้งสิ้นก็มี อีกอย่างก็คือยำปลากระป๋อง ก็กินตามอัตภาพนะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ